สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวถากรโพสวัสดิ์รหัส 007 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยศยากองจินดารหัส 020 ค่ะ
สวัสดีครับผมนายวรพลถือวันรหัส 021 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสโรชา บุตรน้ำเพชร รหัส 025 ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอความหมาย หลักการฝึก และแบบทดสอบของสมรรถภาพทางกายค่ะ ความหมายของสมรรถภาพทางกายนะคะ มีทั้งหมด 11 องค์ประกอบ ความเร็ว ความสามารถของร่างกายในการเคลื่อนไหวไปสู่ เป้าหมายโดยใช้ระยะเวลาสั้นที่สุด พลังของกล้ามเนื้อ เป็นความสามารถของกล้ามเนื้อในการออกแรงสูงสุด ในช่วงเวลาที่สั้น โดยมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และความเร็วเป็นองค์ประกอบหลักค่ะ การทรงตัว ความสามารถในการควบคุม รักษาตำแหน่งและท่าทางของร่างกายให้อยู่ในลักษณะที่ต้องการได้ ความคล่องแคล่วว่องไว สามารถในการเปลี่ยนทิศทางในขณะที่กำลังเคลื่อนไหวโดยใช้ความเร็วอย่างเต็มที่ เวลาปฏิกิริยาตอบสนอง เป็นความสามารถของร่างกายที่ตอบสนองต่อการกระตุ้น เช่น แสง สี และการสัมผัสค่ะ การทำงานประสานสัมพันธ์กัน เป็นความสามารถของร่างกาย ในการใช้ความรู้สึกเพื่อที่จะรับรู้ จดจำ และสั่งการไปพร้อมกับการเคลื่อนไหวค่ะ ความอดทนของระบบหัวใจไหลเวียนเลือด เป็นความสามารถในการทำงานของระบบหัวใจไหลเวียนเลือด และระบบหายใจ ที่จะช่วยส่งออกซิเจนไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกาย ในระหว่างการออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สัดส่วนขององค์ประกอบของร่างกายนะคะ เป็นสัดส่วนของปริมาณไขมันในร่างกายกับมวลร่างกายที่ปราศจากไขมัน โดยวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ไขมันค่ะ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เป็นความสามารถของกล้ามเนื้อที่จะหดตัว เพื่อที่จะส่งแรงออกให้ได้มากที่สุดในแต่ละครั้ง ความอดทนของกล้ามเนื้อ ความสามารถของกล้ามเนื้อที่จะหดตัว เพื่อที่จะออกแรงให้ได้มากที่สุด ความอ่อนตัวนะคะ เป็นความสามารถของกล้ามเนื้อ เอ็น และข้อต่อที่จะทำงานร่วมกันได้ หลักการฝึกสมรรถภาพทางกาย หลักการฝึกความแข็งแรงนะคะ คือความสามารถของกล้ามเนื้อที่จะพยายามออกแรงให้ได้มากที่สุด เพื่อเอาชนะแรงต้านทาน หลักการฝึกความอดทนของระบบหายใจและไหลเวียนเลือด คือ ความอดทนของระบบหายใจและไหลเวียนเลือด เป็นพื้นฐานการกำหนดให้นักกีฬาปฏิบัติซ้ำๆในรูปแบบต่างๆ ของการฝึกคงเป็นเรื่องที่กระทำได้ยาก หลักการฝึกความอ่อนตัว คือ ความสามารถในการเคลื่อนไหวของข้อต่อในทุกอิริยาบถจนกระทั่งสิ้นสุด ระยะการเคลื่อนไหว หลักการฝึกเพื่อพัฒนาพลังของกล้ามเนื้อ เป็นความสามารถของกล้ามเนื้อจนกระทั่งการหดตัวนะคะ มีการกระทำต่อแรงต้านทานด้วยความเร็วสูงสุดในระยะเวลาอันสั้น หลักการฝึกความคล่องแคล่วว่องไว คือ ความสามารถของร่างกายหรือส่วนของร่างกายในการเคลื่อนไหว ไปได้อย่างรวดเร็ว และมีทิศทางที่แน่นอน โดยไม่มีการเสียการทรงตัวค่ะ หลักการฝึกความเร็วและปฏิกิริยาตอบสนอง คือความเร็วเป็นความสามารถของร่างกายในการเคลื่อนไหวที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง หลักการฝึกเพื่อ พัฒนาการประสานงานระหว่างระบบประสาทและกล้ามเนื้อ คือความสามารถในการปฏิบัติการเคลื่อนไหวที่มีการใช้ร่างกาย หลายส่วนประกอบกัน หลักการฝึกเพื่อพัฒนาการทรงตัว คือความสามารถในการรักษาสภาพที่คงที่เพื่อต้านทานกับแรงโน้มถ่วงของโลก ที่อยู่ศูนย์กลางของการทรงตัวอยู่ที่ น้ำในหูชั้นในค่ะ หลักการฝึกความอดทนของกล้ามเนื้อ เป็นหลักการฝึกเพื่อพัฒนาความอดทนของกล้ามเนื้อ ผู้ที่ต้องการฝึกนะคะ จะต้องมีความสามารถและมีความรู้และความเข้าใจในหลักการฝึกอย่างที่ถูกต้องด้วย ความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อ ก็คือการวัดความสามารถในการหดตัวของกล้ามเนื้อที่ออกแรงต้าน ก้มแรงต้านทานเท่ากับ ต่อหน่วยนะคะ ต่อหน่วยเวลาหรือจำนวนครั้งที่กล้ามเนื้อสามารถทำงานได้ จนเกิดอาการเมื่อยล้าค่ะ ความอดทนเปรียบเทียบของกล้ามเนื้อ คือการวัดความสามารถในการหดตัวของกล้ามเนื้อ ที่ออกแรงต้านทานกับแรง ต้านทานที่เป็นสัดส่วนเท่ากันของความแข็งแรงสูงสุดที่กล้ามเนื้อมัดนั้นนะคะ จะสามารถทำได้ต่อหน่วยเวลาหรือจำนวนครั้งที่กล้ามเนื้อออกแรงได้ค่ะ นะคะ วิธีการฝึกเราเลือกเป็นท่า plank step ที่ 1 วางมือทั้งสองข้างให้ห่างกันประมาณช่วงไหล่ ข้อมือ ข้อศอก และหัวไหล่เป็นแนวเดียวกัน หัวเข่าวางกับพื้น เกร็งหน้าท้อง ยืดหน้าอก step ที่ 2 วางข้อศอกลงบนพื้น ปลายเท้าชี้ตรงไปด้านหน้า ข้อศอกและหัวไหล่อยู่ในแนวเดียวกัน เกร็งหน้าท้อง และเกร็งก้นค้างไว้ค่ะ ค้างท่านี้ไว้ประมาณ 10-20 วินาที เมื่อครบเวลา วางเข่าลงบนพื้น พัก 1 นาทีและทำซ้ำ 1-2 ครั้งค่ะ ท่าที่ 2 ท่า crunch step ที่ 1 นอนหงายราบกับพื้น ชันเข่า 90 องศา วางเท้าราบกับพื้นห่างกันเท่าช่วงสะโพก แขนตรง มือวางที่หน้าขา step ที่ 2 เมื่อพร้อมให้เกร็งหน้าท้องยกหลังส่วนบนขึ้น เลื่อนมือไปข้างหน้าจนแตะหัวเข่า มองบนเพดานไปด้านหน้าเล็กน้อย ค้างไว้ 1-2 วินาที step ที่ 3 วางตัวลงที่พื้นจนหลังช่วงบนติดพื้น ทำซ้ำ 10-15 ครั้ง พัก 1 นาทีค่ะ และทำซ้ำอีก 1-2 เซต แบบทดสอบความแข็งแรงนะคะ พวกเราเลือกมาเป็นซิทอัพ วัตถุประสงค์ของการทดสอบคือ ทดสอบความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อท้อง อุปกรณ์ 1. เสื่อโยคะ 2. นาฬิกาจับเวลาค่ะ แบบทดสอบซิทอัพนะคะสำหรับช่วงอายุ 13-18 ปี วิธีการปฏิบัติ 1. ให้ผู้รับการทดสอบนอนหงาย ชันเข่าขึ้น ให้เข่าทั้งสองเป็นงอเป็นมุมประมาณ 90 องศา ฝ่าเท้าทั้งสองข้างวางราบกับพื้น ชิดกันในแนวระดับเดียวกัน แขนทั้งสองเหยียดตรงให้ในท่าคว่ำมือ วางไว้ข้างลำตัว 2. ให้ผู้ช่วยทดสอบนะคะ ใช้เข่าทั้งสองวางแนบชิดกับเท้าทั้งสองข้าง ของผู้รับทดสอบ มือทั้งสองข้าง จับยึดไว้บริเวณใต้ข้อพับของผู้รับการทดสอบ 3. เมื่อได้ยินสัญญาณคำว่าเริ่ม ให้ผู้รับการทดสอบยกลำตัวขึ้น เคลื่อนไปสู่ท่านั่งก้มตัว พร้อมยกแขนทั้งสองข้าง เหยียดตรงไปที่ปลายนิ้ว มือแตะแนวระดับเดียวกันกับส้นเท้า แล้วกลับสู่ท่าเริ่ม นับเป็น1ครั้ง ทำต่อเนื่องจนครบ 60 วินาทีค่ะ ระเบียบของการทดสอบนะคะ 1. มือทั้งสองไม่ได้วางข้าง แตะที่พื้นข้างลำตัว เหมือนกับท่าเริ่มต้น 2. ในขณะกลับสู่ท่าเริ่มต้น สะบักทั้งสองข้างไม่แตะพื้น 3. ผู้รับการทดสอบจะไม่ใช้มือในการช่วยการยกตัวขึ้น การบันทึกคะแนนนะคะ บันทึกจำนวนครั้งที่ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องในเวลา 60 วินาที โดยผู้รับการทดสอบ ปฏิบัติเพียงครั้งเดียวค่ะ เกณฑ์มาตรฐานนะคะ เราจะขึ้นไว้ทางนี้ค่ะ พวกเราขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ